เอาละครับผมนะน่าติดตามคุณผู้ชมครับรอบนี้ฮาทินครับทับกันสามทีมที่เราบอกไปนะฮะเมจิก สี่เจ็ดรูเซียส
อืม ต้องครับ
นะครับวงหนีลงมาข้างล่างผมว่าน่าจะมีได้ดักอะผมว่าเมจิกอาจจะดักทางด้านฝั่งของทีมก่อนอย่าง
โอ้ ว่าเมจิกเนี่ย
สี่เจ็ดอะไรก็ตาม
ถูกต้องว่าเมจิกเริ่มดักแล้ว
ครับ
นะฮะ
และทีมที่อยู่ในเมืองคือเรียกได้ว่าไม่มียาด้วย
อุ้ย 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 ออกลายนี้
โอ้คุณโรบี้ อุ้ย ไม่เห็นหรือเปล่าตรงนี้ครับคุณผู้ชม โอ้วอลดัสไม่เจอครับ
เก้าครับ
แต่กำลังจะโดนล้อมครับพี่ดิวครับแบบนี้ครับ
นี่ฮะ ลูดี้ครับ ชาบูบอย อาร์มโจน ทิปเอส และลูดี้นะฮะ ถ้าก่อนเกมแรกไม่ได้ลงนะคุณบี แล้วนี่ไง อาร์มโจนเปิดก่อนเป็นคิมมี่ครับ อดุลดังหวะเนตเนตจะซ้ำ
อ่ะแล้วปอนใส่ไปได้ได้แคนเซอร์มาระเบิดไป
แล้วเนี่ยจะซ้ำลูกนี้ตรงกันนะเรียบร้อยครับ
โอ้โห หนึ่งแถมหนึ่งก็ตรงนี้สำหรับด้านฝั่งรูดี้ครับได้เกนเนตคิวมาแล้วก็น็อกดาวน์ด้านฝั่งของคิววี่ไปได้ด้วยเหมือนกัน
ล็อบบี้ก็ไม่ได้สวนแล้วควักถือ บี บีเอส
โอ้โห
อยู่เดินคู่ เดินคู่อย่างนี้ทิปเอส ทิปเปิลเอฟกับลูดี้ซ้ายมือน้องชาย
ไม่เห็นครับตรงนี้ไม่เห็น
ยังมีเวลาให้ปั๊ม
เนียนอยู่
ยังมีเวลาให้ปั๊มอยู่ไหมแล้วสามคนข้างรถซ้ายมือท
ยังไง เอาไม่เจอและเรียบร้อยครับ
ริปเปิลเอสนี่เรียบร้อยครับ
อ่า แล้วเหลือคนเดียวครับเป็นทางด้านฝั่งของ เอส วาย ครับสำหรับด้านทีม
โอ้โห
Wall Dice Sport คุณผู้ชมครับเหลือจะเชื่อแค่เกมนี้ เรียกได้ว่าขยับมายังไม่ได้ยิงสักนัดเลยพี่ดิว
โอ้โห โอ้โห
นะครับ
คิมมี่ ล็อบบี้นะฮะ กิววี่ครับผม แม่งแก๊งสละอี้นะ
แม่ เอส วาย อี ตรงนี้
ถูกต้องครับผม
แม่จะได้เข้าเข้าแก๊งนะ
ดูครับดู แล้วดูเดินมาสาม หนึ่งศูนย์
อืม
โอ้โห
โอ้
ซ้ำไม่ทันครับ แม็ก จบสิบหกผู้ชมฮะ
โอ้โหได้ยิงแค่ทางด้าน เอส วาย คนเดียวครับผู้ชมครับเหลือเชื่อตรงนี้กลายเป็นว่า move มาอยู่กลางดงของเขาเนี่ยตรงนี้ในภาพตัดมาครับเป็นด้านฝั่งของ สี่เจ็ดครับแรนซอสเป็นน็อกดาวน์ด้านฝั่งโจเซฟได้ครับแต่ว่าเขาต้นเพลงมาอย่างไวเหมือนกัน
เอ้า นี่ โอ้โห ซีเรียครับ ออฟสโคป
แม่จังหวะ first shot ไม่โดนครับแต่ยังดีลากฟอลโล่ไปได้ครึ่งหลอดก็ตามตรงนี้กันเรทไปจากเคเนสแล้ว
โอ้โห
บึ้มไป
ยังไม่ตายครับแค่ซาก
โอ้โหสาหัสจัดๆถอยไปเหมือนกันครับ
แล้วแล้วเบรก แล้วเบรกเกมบุกครับ
เอาแล้วก็แบบนี้
โอ้เด็ดลูกเดียวครับ เสียทั้งบ้าน เมื่อกี้ไม่กล้าสวนเลย แล้วดูเคเนส
โอ้โหเอาแล้วดึงเพื่อนมาอย่างเร็วตรงนี้นะสี่เจ็ดเกมมิ่งครับเอาแล้วแค่นี้แกไม่มีทั้งเกาะไม่มีทั้งหมวกเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เราจะซ้ำ จะซ้ำ แล้วคานหลบหัวโผล่เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ คานมามอบตรงนี้
ตัวเอาสโคปเมื่อกี้พลาดเลย
จังหวะ timing พี่เดียว นะครับผม
โอ้ คือน้องแกหันกลับเข้ากำแพงปุ๊บ โดดพอดีไง
เป็นเรื่องของ timing นะจริงๆนะเรื่องนี้นะคุณผู้ชมนะ
เสียดายเสียดายจริงๆ
นะครับ โอ้จังหวะจริงๆตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นครับอ่ะดูด้านฝั่งของพัฟเฟอร์กันครับคุณผู้ชมรูเซียสครับยาไม่มีเท่าไหร่ครับทั้งคู่เลยครับทั้ง สี่เจ็ด ทั้งรูเซียสครับเพราะว่าเป็นสองทีมที่แทบจะไม่ได้ฟาร์มกันเลย
เฮ้ยไม่เห็นหัว
และเกสโลครับนี่ฮะโผล่หน้าต่างมา
เห็นหัวริมริม
อ่ะพัฟเฟอร์เห็นแล้วแน่นอนตรงนี้ครับ
ก็ถ้าปาใส่หลังคาก็คือเกมอะนะ
แสดงว่าเกสโลไม่เห็นพัฟเฟอร์ครับพี่เดียว
แล้วเราไม่เห็นครับ โอ้โหจังหวะสับ เอฟ พี พี พอดีครับผู้ชมฮะวิกฤต่
แม
เจนง
อ่ะแต่ตรงนี้เหมือนรู้หรือเปล่า เค เอส ครับเนตไป
แล้วหมดแล้วครับ
แม่
มีแต่ยาน้ำที่เหลือเคเนสเอาไหมเกาะหนึ่งผู้ชมฮะเพื่อนน่าจะโยนมาให้ครับผู้ชมฮะ
ครับ แทบจะไม่มีดีกว่าตรงนี้นะ แม่
ถอย
ใส่เหมือนไม่ใส่ตรงนี้ก่อนหนึ่ง
โอ้โหเดชะบุญครับเมจิกถอยไปแล้วครับ
เลือกที่จะไปก่อน ไม่จริงนะ
แล้วเมจิกเลือกเข้าไปโดนฝั่ง เอฟ ซี ครับ แม่ฉลามมัน
ไม่แต่ว่าถ้าอยู่นานก็ถือว่า
ถูกต้อง
ไม่มียงไม่มียาไม่ได้ฟงไม่ได้ฟาร์มทั้งคู่นะครับเลือกไปดักหน้าวงอะไรก็ได้นะครับประมาณนั้นนั่นเองนะ
ต้องครับ เดินต่อ จะเคลียร์เหรอ
แต่ว่านี่น่าจะเป็นรอบแรกๆเลยนะพี่ดิวที่
ที่ใส่กันนะ
สองทีมที่ลงทับกันแล้วใส่กัน ก่อนนี้คือไม่ใส่กันเลยก็ออกเมืองกันอย่างสบายๆครับ
วีคแรกที่บอกผู้ชมมาวีคแรกสามทีมอยู่ในเมืองหมดเลยนะ อันนี้เมจิกถูกต้องเนี่ยเมจิกออกไปนะ
ไม่มีสักน็อก โอ้โห อะไรตรงนี้ครับ
เอ้าแล้ว
ซี เจ็ด ก็เดินแรงเข้าใส่รูเซียเลยพี่ดิวครับพยายามไล่ที่เข้ามานะครับแต่ต้องบอกว่านั้น
แล้วควักวง อุ้ย
ซี เจ็ด เนี่ยไม่มียาสักคนนะพี่ดิว
ถูกต้องครับเอ็มฟอร์สเอ่ยอะไรเอ่ยอุ้ยเฮ้ย
ดูฮะ โอ้จนจัดๆครับ โอ้
คิงดอม
โห
เสียดาย
ยังไงคิงดอมมุมนี้และดูพัฟเฟอร์ครับหลังคาลุกขึ้นมาปาดยิงไปได้เกสโลไปก่อนหนึ่งคน
ทามมิ่ง หนึ่งศูนย์ครับพัฟเฟอร์ แล้วด้านล่างครับซีเนียร์ได้เคเดสมาฮิปไฟเข้ากับหน้าต่าง วิกฤตเลยครับสี่เจ็ด สี่เจ็ดยิงประตูกว่าหนึ่งพัฟเฟอร์รอจังหวะอยู่แล้วแหละสลัดไม่มียา คิงดอมเดินใส่ในบ้านในบ้านบ้านขวาปั๊มยาเสร็จ ไปยาไม่เสร็จขวาขวาคิงดอมคิงดอม
แล้วปาดหน้าต่างมาดีไง
เลี้ยว
โอ้โหกลายเป็นว่าลูเซียนครับตั้งรับครับทำได้ดีกว่าแต่ว่าตรงนี้ยังไงดีครับกำลังจะตายทางด้านไบรโซนเหมือนกันสำหรับทางด้านเอ็มพอร์ต
บัฟเฟอร์ บัฟเฟอร์กับเอ็มพอร์
วงบีบอยู่เอ็มพอร์ตเลือดไม่มี
จะตายวงไหมเรียบร้อยจบสิบ
นี่ไง
ห้าชมครับ แม่มาสี่จ่ายสองฮะลูเซียชนะแต่
ยาไม่มีครับพี่เดียว
โอ้โห
วิกฤตเหมือนกันนะการเข้าวงแล้วตรงนี้นะ
นี่ฮะ ชนะบนกองซากศพของเพื่อนนะตรงนี้
ครับ
ที่บอกครับมัน จังหวะบีบไม่ได้จริงๆ คือปกติไม่ค่อยเห็นการวิ่งใส่กันเท่าไหร่นะ
เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องมีการแบบ ออกเมืองกันนิดนึง นะครับแยกยงแยกย้ายกันไปเพราะต้นเกมการปะทะกันก่อนก็ไม่ได้มีข้อดีอะไรทั้งคู่เลย
ต้องกำลังมองหาเมเมจิกไกลไม่ได้บูทแคมป์นะผู้ชมฮะ
เข้าไปเร็วพอสมควรเลยทีเดียว
อ้าวแล้วนายนายครับทางฝั่งตะบัวรอยจากอีทูนายแล้วซ้ำหายเลยผู้ชมครับแม่เซเวีย อีทูนาย
ครับหายก่อนแบบนี้ครับดูตรงนี้ในด้านฝั่งของแต่เวลาทางด้านนัตลี่ก็หันไปเจอบอลแมนจากไตแมนเทนเมนต์เอาอุตส่าห์เนียนมาตั้งนานแล้ววิ่งใส่มาเบบี้ไปได้ด้านหมีภูกระโดดมาข้างบนยังไงออกขวาไปเจ้าซัดปาดไปแต่ว่าเติมยาวแล้วกลายว่าด้านฝั่งไตมาช่วยจากบนเขาทันก็เก็บนัตลี่นักดาวไปครับ
ไปเจอมอแมน โอ้โหจังหวะโรเทตครับแล้วลันลี่โดนซ้ำกับเอสสิบหายเกมเดินมาวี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 อย่างนี้ฝ่ายวีวีตรงนี้โดดจริงได้มาอีกหนึ่ง โอ้โหชาร์เปอร์ครับวิกฤตจัดๆผู้ชมฮะ
เขาเล่นแยก สองสอง ด้วยครับคุณผู้ชมนะครับผมนะคือเต็มเอ็นมีถึงสี่คนด้วยกันครับในการวิ่งเข้ามาทำของเขาคือเขาเล่นชาร์จสี่ไปเลย
ถูกต้อง
นะครับส่วนด้านฝั่งชาร์เปอร์นี่คือเหมือนแลกแยกกันเล่นแบบกักที่นิดนึง นะขอไป
โอ้จังหวะจะมาช่วยเพื่อนมาหายอีกหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งคนเท่านั้นเอง
โอ้โหลำบากเอ้า
แล้วเจอหลาดโดนเก็บ หมดเลยปะน่ะเรียบร้อยครับ
หมดเลยครับ ดันมูไปเจอทางด้านฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองครับโอ้โหวิกฤตกันตรงนี้ชาร์เปอร์สปอร์ตครับเกมเร็วเหมือนกันจบสิบสี่ไปไม่มีสักแต้มคิวด้วยครับประเด็น
ท่านชมฮะ ครับ เราจะดัก
ตัวเองก็ยังแช่อยู่ในทางด้านฝั่งของบลูโซนเหมือนกันครับแต่วงเด้งกลับแบบนี้บุรีรัมย์น่าจะไม่เดินต่อฮะ
ออก
อาจจะแวะกลับไปหาทางด้านฝั่งเก่งโซ่แทนนะครับที่รออยู่ใน play zone แล้วนั่นเองครับ แต่กลายว่าเต็มก็มารอดักทางด้านบุรีรัมย์เหมือนกัน
แม่ต่างคนต่างดัก
แต่ว่าวงขึ้นขวาบนนะเต็มก็ต้องขยับเหมือนกันพี่ดิวครับ
เอ้า อุ้ยโอ้โหในไหนมุมเมื่อกี้อย่างสวย แล้วมัมมี่เห็นแล้วฮะตอนแรกโอ้โหเสียดายจัดครับ เมื่อกี้มัมมี่แล้วดูจากภาพเอ็กซเรย์มุมเอ็กซเรย์นี่แง่ไหมนะ
แม่แล้วดูนะตรงนี้แวมไพร์สปอร์ตกำลังวนเข้ามาตามขอบ play zone เช่นเดียวกันนะครับไหนๆเอายังไงดีกันในด้านของซาเวียถอยดีกว่าครับกลับไปรวมกลุ่มกับเพื่อนครับ
ได้มาหนึ่งคิวจาก นายยงมาเซเวียแล้วเฮ้ยวนกลับ
ไม่ปล่อยนะตรงนี้นะไนท์นะครับ เหมือนพยายามจะขยับมาดักอีกมุมแทนเหมือนกันนะแบบนี้ซาเวียเอาสุดนะดักสุดแน่นอนครับแบบนี้
เหมือนส่งคนอื่นเข้าวงแล้วนะ
ต้องดูกันครับว่าอินทูนาจะเข้าวงยังไงพี่เดียว
อุ้ยมัมโอ้โห มัมมี่เองก็เทรดยาครับ จะเอายาให้ตะวันเย่ไปเลยหรือเปล่าสเปรย์มาเราเป็นคอขาดหนึ่งนาทีสกาย
โอ้แล้วตายวงก็เลยเป็นคอแบบนี้แต่ว่าโดนมุมไกลโอ
แต่วงเจ็บ ดี้ดีครับ
นี่ครับได้เป็นคอไปโดนในด้านวงน็อกดาวน์แล้วในด้านฝั่งของเก่งโซ่ครับโดนแถมอีกหนึ่งคน
เอ้าแล้ว โอ้ไปโดนออนเซนครับ เต็มวัยรุ่นขอบวงนี่เล่นดีจัดครับ
แล้วอยู่ครบสี่ด้วยพี่ดิวคือแกเกาะคอแบบสี่เลยไม่กักที่ครับ
ห้าคิวนี่มาจากการเกาะขอบเลยนะ
โอ้โหฮะตรงนี้แล้วดักสุดด้วยเหมือนกันสำหรับด้านฝั่งเต็มคือแกรู้ว่าทางด้านฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยอยู่พอไปเก็บในด้านชาร์เปอร์แล้วแกได้ยินเสียงไง
อืม
นะฮะ
เฮ้ย
แล้วภาพตรงโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนยัดขึ้นมามัมมี่ไม่ได้ครับแล้วปลาสวนมาทามิ่ง
เอาเห็นแล้ว
โอ้โหมามาอีกมุมหนึ่งกระดาษครับได้เซอร์บอยไปแล้วดูเนต เนตตรงนี้เนตตรงนี้มัมมี่จะเก็บไหนไหนออกเกมไหม เรียบเอา
โอ้โหเกือบตายแต่ว่าเลือดไม่มีเลือดไม่มีแล้ววงสี่ปาดขวามาโดนลูกสองสวนมาจากด้านฝั่งของนายน้อยยังไง
เอาดึง แต่ ลูกสองเฮ้ย หายสอง สโลซี่
วิ่งอยู่คนโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเชื่อครับ แหมน่าจะตายวงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับด้านวอลวีโซซี่นะ นี่ครับ
เฮ้ยเราไม่มียามียาป่ะน่ะน้องชาย มีครับ เอ้ามีเมมีเมดคิดครับ
แบนเดดล้วนๆนะ อ่ะอันหนึ่ง
โน้ตบุ๊กเสียสองเลยคุณ
ทันอยู่ ใช่ครับ
ต้องชมลูกซองครับก่อนจากลากไปอีกหนึ่ง
ไม่มีเลือดด้วยประเด็นนะครับ
บอกเลยว่าเมื่อกี้คือแบบฟื้นไซสควอตเลย
โอ้โห
ทิ้งเลย หมด
คือต้องแบบเรียกได้ว่าสู้สุดใจทำอะไรไม่ได้แล้ว
หนูต้องเขาคิดว่าแล้วว่ามงมงทิ้งอย่างเดียวนะครับตัดมาอาร์มจูนครับได้เมททางฝั่งตัวเป็นจิกแคนเซอร์มาหนึ่งเหมือนกัน
นะฮะ ครับผมอ่ะ
แล้วก็ดาดครับสตีลคิวมาซะอย่างนั้น
เอานะครับไหนที่นายน็อกเคลจีแจมแล้วตรงนี้นะเอาแต้มคิวกันไปนะครับแล้วอาร์มโจน
เออ ต้องฮะ และอาร์มโจนเปิดครับใครสตีลคิวหรือเปล่า
โอ้โห
แล้วสโตนได้ไทเกอร์ออกเกมไปชิปเอสครับได้มาร์ควันแหมแฟดจากเซเวียครับได้น็อกเอสสิบได้แล้วแฟดสามเอสสิบออกเกมไปอาร์มโจนบ้านนาที่นายเกมนี้เล่นดีผู้ชมฮะ
แล้ววงอัปเดตมาใหม่ครับไปเข้าทางด้านชิลครับ
ชิลครับ
แล้วก็มีทางด้านฝั่งของเบคอนไทม์เกาะอยู่ขอบ play zone เหมือนกันตรงนี้แล้ววินครับนี่ฮะเอ็กวินครับไปได้ออนเซนจากด้านเต็มแมนเห็นมาก่อนหนึ่งคนครับ
แมนเหมือนกันครับผู้ชมแล้วเซเวียชนตรงนี้อยู่ปอบขับแล้วก็ด่าได้เทสโต้ได้พิซซี่มาแล้วดูน็อกไปหนึ่งมอร์แมนได้แฟลชไปเหมือนกัน
โอ้โห เอาแล้วบุรีรัมย์จบที่สิบสามไปแล้วครับได้มาหนึ่งแต้มคิวเท่านั้นครับ
บุรีรัมย์ <coughs> จบสิบสาม แม่ มอร์แมนจะเน็ตโอ้โหมันไปเด้งหินหน้าแล้วตกออกซ้ายจมฮะ
แม่ไม่ตรงเท่าไหร่แล้วสวนไปลูกนี้ครับซ้ำทางด้านฝั่งแฟดครับจากซาวิออกเกมกันไปและป๊อปก็ไปโดนด้านแอคโคครับยิงออกเกมไปเช่นเดียวกันครับตรงนี้มอร์แมนยับเนตไปอีกทีหนึ่งนะแต่ว่ามันสั้นไปนิดนึงเขาอยู่ไกลฮะ
แม่หลักฟิสิกส์ โยนทุกอย่างครับมอร์แมน
โอ้มีอะไรใช้หมด
คว้าอะไรในกระเป๋าได้ปาหมดคุณผู้ชมมาตรงนี้ฮะ
มีทั้งไฟทั้งสโมกแกโยนทุกอย่างจริงๆพี่เดียว
แล้วนัตตินเดินมานัตตินโอ้เดินสไลด์มาเอ้ยนะอันนะอันนะเราทับเบรกแต่เรียบร้อยไปคอนไอหันมาเจอครับนัตตินไปหวันฮะ
โอ้โหครับมุมบนเขาครับตรงนู้นไกลๆครับนั่งอยู่บนก้อนหินด้วยครับบอกมาตรงนี้โอ้แต่ first aid แกเยอะอยู่ครับพี่เดียว
แล้วอัด เราดูครับอัดยาน้ำรอมุมล่างเอโก้ก็ก็ดาดบูดตายครับเอโก้ไปเหมือนกันเป็นคิวของคอนเซปต์เมจิกจบสิบสองมีสาม
ครับผมนะตรงนี้ทางด้านฝั่งเบคอนไทม์ก็ไหลขึ้นเขามาตามขอบ play zone นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมุมนี้จะขวาหรือจะซ้ายบีวี
โอ้ยแต่ว่าเล่นยากอยู่เหมือนกันพี่ดิวครับบนยอดเขาเนี่ยมันเป็นด้านฝั่งเบคอนไทม์นะ
อ้าวแล้วพัฟเฟอร์ครับไปกวดเอ้าคราวนี้ครับไปเจอดักวิกฤตเลยแล้วสเปรย์ลากมาอะไรที่ไหนครับหลังแตกครับโอ้โหออกจากบ้านไปเล่นครับเจอ INFIN ข้างหลังแล้วพัฟเฟอร์พัฟเฟอร์ไม่ไหวกับมีล่าครับแต่จริงพัฟเฟอร์
ครับผมแต่ว่า INFIN ตรงนี้ก็ยังถือว่าได้เล่นต่อยาวๆเหมือนกันขอบ play zone ของเขานะครับมีที่เล่นนะฮะแต่ว่ารูเซสนี่ยังไม่หมดนะพี่ดิวนะนะครับทิ้งคนเติมยาไว้เป็นคนสุดท้ายแล้วหันมามุมนี้มีล่ายังไงนึกว่าเห็นอาร์มโจนนะยังไม่เห็นหรือเปล่านะครับตรงนี้ซ้ำไปก่อนอาร์มโจน
เหรอ เรียบร้อยครับแม่เป็น nOOzy ซ้ำไปฟุกเสียชมครับแม่หมูค้างข่าวหมอแมนได้อัมสไตล์ไปเหมือนกัน
นะครับ แต่ว่าด้านหลังเขาจะมีเบบี้นอนเดียนอยู่เหมือนกันครับสำหรับด้านฝั่งของเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ครับใกล้ๆมุมเดียวกับด้านแวมไพร์สปอร์ตนี่เลยคุณผู้ชมนะครับตอนนี้สิบทีมก็ยี่สิบสอง alive แบบยี่สิบสองคนด้วยกันนะครับ
ผมว่าวีวีจั่วแน่เลยว่ะ
ไม่มีโอกาสเหมือนกันนะแต่ว่า
nOOzy ก็เก็บคิงนำออกเกมไปนี่วีวีครับ
โอ้โห คือมุมแกเห็นนะครับคุณผู้ชมครับรูเซียจบที่สิบไปคุณผู้ชมครับได้ไปห้าคิวก่อนครับ
แม่อยู่ที่ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ครับ ถอยหลบหรอกจะหลบบอกน้องชาย เป็นพี่พี่วิ่งแสน้องชาย
โอ้โหนั่นนอนเติมยาอยู่หลังด้านแวมไพร์สปอร์ต
แม่ เพราะว่ามุมอย่างเงี้ยนะให้เชฟโดนก่อนว่ะดูทรง
คือเขาต้องรอแบบแวมไพร์ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วนี่ครับภาพมาคูณหกเข้าไปเอ้า
โอ้กดไม่ลง โอ้โหคิดถ้าเปลี่ยนจากยิงชเวฟไปยิงฟุกทีเอสเอ็นผมบอกเลยน่าจะได้ครับตรงนี้
วิกฤตนะครับพี่พี่พลาดครับได้ เอ้าเราตัดภาพมาในบ้านมาของนายน้อยครับได้เอ็กวินไปเจ้าเจมไปสวนมาแล้วตรงนี้ถ้าดูน็อกอยู่สองคนอัมสไตน์ดอนก่อน ยังน็อกอยู่แล้ว nOOzy ปาดหนึ่งก็ใส่ชเวฟ
แหม
สามแล้วดูฟุกเดียเองก็เริ่มเหมือน กันแล้วครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับวงเข้าให้ทางด้านฝั่ง INFIN เล่นได้เหมือ่นกัน
แต โอ้โหในบ้านครับชิวแกแข็งจัดครับ
โดนมอร์แมนยิงมาด้วยพี่เดียว คือโดนทางด้านฝั่งของนี่ฮะเต็มเอนเทนเมนต์มอร์แมนครับ
เต็มครับ ยิงเคาะข้ามมาใส่แล้วดู
โอ้โห
แต่เวสซีก็จบอันดับเจ็ดมีสามคิวเกมนี้เฮ้ยคุณอินฟินิตี้มีลุ้นเหมือนกันนะ
มีลุ้นครับวงไปเข้าเขาด้วย
แล้ววงไปทาบ INFIN ด้วยอ่ะแล้วดิเฮ้ย
แม่ ไม่ธรรมดาผมบอกเลย
อุ้ย นี่มันของแท้นะ
แน่นอนผมได้เปิดศักราชใหม่แล้ว
คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วเหรอ
ดิว บี เค ซี
เอ้ย มีคนใหม่
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับในวงเนี่ยน่าจะเป็น team fight สุดท้ายระหว่างนั้นอินฟินิตี้กับชิลนะครับเพราะว่าดูจากทรงแล้วแวมไพร์สปอร์ตกับ อี ทู ไนน์ น่าจะเป็นเกมเติมยา
ปั๊มละอ้าวนี่ครับแล้วดูเฮ้ยอินฟินิตี้ ของคุณบีเคซี่
มาโอ้โหธรรมดาที่ไหนตรงนี้ผมบอกเลยใส่ไข่มาด้วย
เขามาแล้วอะดิ โอ้ยไม่เอาครับผู้ชมฮะ โลกไม่สงบสุข
อี ทู ไนน์ ครับผมทางด้านฝั่งของตะวันเย่ครับ โดนทางด้านเพลโซนเกมเกมอันดับที่สี่กันไปได้เป็นหนึ่งแต้มคิวเท่านั้นครับตอนนี้สามที่สุดท้ายครับชิลแวมไพร์แล้วก็ด้านอินฟินิตี้ครับซึ่งแวมไพร์จะเติมยาอยู่ด้านหลังทางด้านทีมชิลไม่ไกลด้วยครับ ถ้ายาวหมดผมว่าน่าจะมีหลอยหลังด้านชิลเหมือนกันนะพี่ดิวแบบนี้
อืม เดี๋ยวไปพายลมร่างกับชิวเลยแล้วไปยิงอินฟินิตี้
เหลือเชื่อนะตรงนี้นะ
โทษทีครับผม
แหม
จำไม่ได้
แต่ว่าวงนี้เข้าทางด้านฝั่งของอินฟินิตี้ครับเต็มๆเลยคุณผู้ชมนะครับส่วนแวมไพร์พี่ดิวนี่น่าดูจากทรงแล้วน่าจะเต็มที่คือ top สอง
อื
นะฮะ
ม
แหม
ชิวส่วนหายนะชิวส่วนหายนะเว้ย
<laughs>
น้องชาย
ตาโตเนี่ยยังคงเติมยาอยู่เนตมามุมนี้จากด้าน nOOzy ครับออกมาถูกเหลี่ยมด้วยโอ้โห
อ๋อแล้วโลแกนน็อกวง
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
อะไรวะน่า แล้วปลาดักกวักมือเรียกตัวไกลโดนไว้แต่ยังไม่ตาย
โอ้โห แต่ว่าสร้างจะจัดเหมือนกันแล้ววิ่งมามุมนี้ nOOzy ครับเฟกเตอร์ปาดไปได้สองเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย เฮ้ยหนึ่งสองเว้ยเอาอยู่เว้ยบาย
โอ้โห
เฮ้ยเราเข้าชิงนะคู่นี้โอ้โห
เข้าชิงนะคู่เรานะฮะ
เอ้ยแต่ได้จริงๆครับ
แต่ผมยังจำคำพี่ดิวได้นะฮะที่สองไม่เป็นที่จุดจับ
สิบคิว มีใครไม่มีใครสนใจครับ
<laughs>
ต้นปาสอง
และเรียบร้อย
เรียบร้อย อินฟินิตี้โอ้โห
อินฟินิตี้
เปิดมาวันแรกที่มันใส่แล้ว
ใช่ครับผม
ก็บอกว่าอินฟินิตี้ครับเอาจนได้ครับ
ธรรมดานะ
แซนฮอกครับ
สิบคิวด้วยครับใน Sanhok ครับโอ้เกมแรกเปิดมา ยี่สิบห้า คะแนนก่อนหลบๆไปเลยอินฟินิตี้นะครับ ฟอร์มมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับหลังจากที่คว้าแชมป์ไปได้นะฮะในสัปดาห์แรกสัปดาห์นี้น่าจะ เรียกได้ว่าเรียกความมั่นใจ
ต้องครับผมบอกว่าโหดมากครับเออร์นี่
ครับ ไม่ได้ลงกันตรงนี้